หลังจากที่คุณดูคลิปนี้ คุณจะอยากออกกำลังกายไปตลอดชีวิตเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะยกมาหนึ่งงานวิจัยครับแหมงานวิจัยอีกแล้วนะครับผมว่าไองานวิจัยเนี้ยนะครับมันมีความเจ๋งตรงที่ว่าการออกกำลังกายครับช่วยให้ร่างกายของเรามันดีขึ้นมากกว่าที่หลายๆคนคิดครับผมแน่นอนครับว่าในปัจจุบันนี้ครับมีอินฟลูเอนเซอร์นะผมมีผู้เชี่ยวชาญนะครับออกมาให้คำแนะนำแล้วก็มาบอกถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายต่างๆนานาครับว่ามันมีประโยชน์กับเราอย่างไรนะครับแต่วันนี้ครับผมนะเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์มาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับผมนะเป็นของ Nature Review Endocrinology ครับผมซึ่งเป็นงานวิจัยที่ค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งในร่างกายของมนุษย์จากการที่เราออกกำลังกายครับสิ่งนั้นมีชื่อว่า Exerkine นั่นเองครับ Exerkine นะผมเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราครับจากการที่เราออกกำลังกายแบบ acute and chronic exercise ครับก็คือการออกกำลังกายแบบเข้มข้นและก็ดุเดือดหนักหน่วงนะผมในระยะเวลาที่เราจำกัดเอาไว้ครับถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแบบเบาๆครับผมนะครับระดับของ exerkine ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันแต่จะไม่เทียบเท่ากับการออกกำลังกายแบบหนักหน่วงแบบจริงจังนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ใครที่เป็นสายออกกำลังกายแบบเข้มข้นจริงจังเอาจริงเอาจังครับผมรับรองว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอนครับ Exerkine ครับผมเป็นกิจกรรมในร่างกายครับเป็นระบบร่างกายที่ไปกระตุ้นสามระบบหลักๆที่เกี่ยวกับฮอร์โมนในร่างกายของเราครับหนึ่งเลยคือระบบ endocrine ครับผมก็คือเป็นระบบฮอร์โมนของร่างกายของเรานั่นเองอย่างที่สองก็คือในส่วนของ paracrine ครับผม paracrine นะครับจะเป็นระบบที่เกี่ยวกับเรื่องของต่อมไร้ท่อในร่างกายของเรานะครับและอย่างที่สามก็คือตัวของ autocrine ครับผม autocrine จะเป็นระบบของเซลล์ต่อมไร้ท่อในร่างกายของเรานั่นเองครับผมซึ่งตัวของฮอร์โมนครับจะเป็นตัวกำหนดความเปลี่ยนแปลงและเป็นไปของร่างกายของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรูปร่างและก็สุขภาพของเราโดยตรงครับโดยทั้งสามระบบนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ endocrine paracrine หรือว่า autocrine ครับผมนะครับเมื่อถูกกระตุ้นแล้วนะผมจะมีการหลั่งฮอร์โมนดีๆออกมานะครับจากกิจกรรม exerkine ครับผม exerkine จะไปกระตุ้นตัวของสามสิ่งนี้นะครับผมสามระบบนี้นะครับทำให้การทำงานของสมองปอดหัวใจ หลอดเลือดนะครับเซลล์ไขมันสีขาวและเซลล์ไขมันสีน้ำตาลครับถูกกระตุ้นขึ้นพร้อมกันทั้งระบบรวมไปถึงตัวของระบบประสาทในกล้ามเนื้อแล้วก็ในร่างกายของเราด้วยเช่นกันครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ซึ่งเมื่อมันถูกกระตุ้นจากสภาวะ exerkine แล้วครับผมนะครับมันจะช่วยพัฒนาความแข็งแกร่งและความแข็งแรงให้กับอวัยวะต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นตัวของหัวใจผมบอกไปครับผมหัวใจจะแข็งแรงขึ้นนะครับปอดจะแข็งแรงขึ้นตัวของระบบไหลเวียนของเลือดจะดีขึ้นตัวการทำงานของ brown fat cell ครับผมนะครับเซลล์ไขมันสีน้ำตาลที่เกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิร่างกายในร่างกายของเราจะทำงานได้ดีขึ้นทำให้ร่างกายมีระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้นนะครับและการทำงานของ white fat cell คือการที่เราสามารถกำจัดตัวของไขมันส่วนเกินออกจากตัวของ white fat cell ก็จะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับและถ้าพูดไปถึงส่วนของสมองครับผมนะครับสมองของเราก็จะดีขึ้นนะครับผมจากการที่ร่างกายมีการเพิ่มขึ้นของสิ่งที่เรียกว่า บี ดี เอ็น เอฟ ครับผมครับถ้าพูดในเรื่องของสมองครับผมครับสมองของเราจะดีขึ้นจากการที่ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนในต่อไปนี้ครับผมนะครับหนึ่งคือตัวของเอนโดรฟินนะครับก็คือฮอร์โมนแห่งความสุขครับสองคือโดพามีนฮอร์โมนแห่งความสงบนะครับตัวของฮอร์โมนแห่งความสงบนี้ครับผมนะครับผมขอเสริมนิดนึงนะครับคนที่เป็นสายวิ่งคนที่ชอบ cardio เป็นประจำครับผมจะเจอว่าร่างกายจะมีสภาวะเขาเรียกว่า runner's high ครับจะเป็นอาการของการที่เรารู้สึกสงบรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าอยู่ในโซนของเรารู้สึกว่าเรามีความ happy มากๆนะครับจากการที่เรา cardio เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งครับผมนะครับมันเป็นอาการที่นักวิ่งเนี่ยนะครับมันจะเจอคืออาการเคลิ้มมีความสุขตัวเบาสบายครับรู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้รับรางวัลครับผมนะครับเพราะว่าตัวของโดพามีนครับไปกระตุ้นในส่วนของ reward center คือตัวของส่วนของสมองที่ชื่อว่า striatum ครับทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับรางวัลเราได้รับความสุขอย่างเต็มที่นั่นเองครับและต่อมาครับผมนะครับคนที่ออกกำลังกายครับจะมีการส่งต่อสารสื่อประสาทจากการที่มีการเพิ่มขึ้นของสิ่งที่เรียกว่า บี ดี เอ็น เอฟ ครับ Brain Derived Neurotrophic Factor ครับผมนะครับซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้เรามีความจำที่ดีขึ้นและมีการประมวลผลของสมองที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับนอกเหนือจากนี้ครับผม Exerkine ครับยังช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเผาผลาญของเราที่ช้าลงครับเนื่องจากว่าตัวของ Exerkine ครับไปกระตุ้นระบบการเผาผลาญของร่างกายทั้งระบบครับผมเนื่องจากว่าตัวของกล้ามเนื้อนะครับจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมตัวของ brown fat cell นะครับผมจะทำงานได้ดีมากขึ้นและตัวของ white fat cell สามารถกำจัดตัวของไขมันส่วนเกินที่อยู่ในนั้นได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผมและที่มากกว่านั้นคือตัวของ Exerkine ครับไปกระตุ้นตัวของฮอร์โมนหลายๆตัวที่เกี่ยวเรื่องของการเผาผลาญครับทำให้ระบบเผาผลาญของเรามันเพิ่มสูงขึ้นและการลดไขมันส่วนเกินของเราก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายเพิ่มมากขึ้นจากการที่คุณออกกำลังกายเป็นประจำนั่นเองครับและถ้าพูดไปถึงในส่วนของสุขภาพครับตัวของ Exerkine ครับผมนะครับช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการลดภาวะความดันโลหิตสูงลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจลดภาวะความเป็นโรคอ้วนและ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคซึมเศร้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับดังนั้นครับผมวันนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเรามีประสิทธิภาพที่เพิ่มสูงขึ้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าวันนี้คุณออกกำลังกายแล้วและคุณอยากให้สิ่งที่เรียกว่า exercise ตัวนี้มันถูกกระตุ้นให้เพิ่มสูงขึ้นเพื่อให้ระบบร่างกายของเรามันดีขึ้นทั้งระบบแบบก้าวกระโดดครับคุณจำเป็นที่จะต้องจริงจังคุณจำเป็นที่จะต้องเอาจริงเอาจังแล้วในเรื่องของการออกกำลังกายของคุณครับไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนก็ตามครับผม weight training crossfit สาย cardio เป็นนักกีฬานะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่สายใดครับให้ฝึกอย่างเข้มข้นเต็มที่ทำให้ถึงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ครับและประโยชน์สูงสุดก็จะเกิดขึ้นกับใครล่ะถ้าไม่ใช่ตัวคุณจริงไหมครับก็ถ้าเกิดคุณชอบดีครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ